สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลของหลวงปู่อิ่มครับ ปัญญาวุฒโธครับ วัด ทุ่งนาใหม่นะครับ กับเหรียญหน้างัวรุ่นไหว้ครู67ครับโอ้โหรูปแบบเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญหน้างัวพิมพ์ครึ่งองค์นะเหรียญค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ลงยาสวยนะด้านหลังเป็นอะไรดูก่อนนะผมก็จำไม่ได้โอ้โห ด้านหลังเป็นพัดยศครับเอาแล้วไงโอ้โหด้านหลังเป็นพัดยศ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับโอ้โหพัดยศนะมาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของแต่ละเนื้อกันครับโอ้โหรุ่นนี้ก็จำนวนการจัดสร้างไม่เยอะนะพิมพ์สวยๆก็เยอะด้วยนะครับ นี่ครับกล่องเป็นอย่างนี้นะนี่เหรียญไหว้ครู67นะครับนี่ รูปแบบโอ้โหนี่เป็นเนื้อ กะไหลเงินนะครับกะไหลเงินลงยาจีวรพื้นเขียวโอ้โหลงยาได้สวยด้วยนะข้างหลังเป็นพัดยศนะครับเขียนว่า พระราชมงคลวัชร ปัญญานะครับปี67นี่ต่อโค้ดอุ พัดยศลงยาได้ดีนะครับนี่อ่ะเหรียญอาบเงินผมมีตัวอย่าง2เหรียญนะนี่อาบเงินก็เหรียญกระไหลเงินนี่โอ้โหนี่เป็นลงยาน้ำเงินสีก็สวยดีนะครับลงยาน้ำโอ้โหลงยาพัดยศเหมือนกันครับแต่เหรียญเมื่อกี้ที่โชว์เป็นเหรียญอะไร เหรียญยาแดงใช่ไหมดูกันหน่อยโอ้โหลืมหมดแล้วเนี่ยโอ้โหนี่ครับอันนี้ดูน่าจะเป็นเนื้อรุ่นนี้ตอกเนื้อชัดเจนนะครับนี่ เนื้ออะไรเนี่ยลงยาแดงโอ้โหลงยาแดงนะ โอ้โหเนื้อมหาชนวนครับ มหาชนวน108ยาแดงโอ้โหนี่มหาชนวน108ยาแดงครับนี่โอ้โหสวยเลยนะครับต่อไปครับยาแดงอีกสักเหรียญนึงโอ้โหนี่ก็ยาแดง คงไม่ใช่นาวะนะนี่เนื้ออะไรเนี่ยสวยนะ อันนี้ก็ลงยาแดงนะครับอันนี้เป็นเนื้อดอเด็กทองแดงนะครับนี่ เนื้อทองแดงยาแดงเอาเหรียญสวยนะครับแม่ ความคมชัดของเหรียญถือว่าสวยเลยนะครับเห็นไหมครับเกศาหลวงพ่อต่างๆก็ ความคมชัดดีนะครับอ่ะสองเหรียญสุดท้ายเอาเหรียญลงยาก่อนเนื้อมหาชนวนลงยาน้ำเงินให้ดูก่อนแล้วกัน นี่ครับมหาชนวนนี่ลงยาน้ำเงินโอ้โหดูดิ ความคมชัดไม่ธรรมดาเลยครับเนี่ยโอ้โห อันนี้ครับโอ้โหนี่ครับ อันนี้เป็นเนื้ออะไรข้างหน้าเหมือนอัลปาก้าใช่ไหมลงยาจีวรแต่ข้างหลังเป็นโอ้โหเป็นงานประกบครับ ทองทิพย์ครับหน้ากากอัลปาก้าเต็มแผ่นครับโอ้โห สวยถูกใจเลยอย่างนี้โอ้โหครับ มาดูกันโอ้โหสวยนะผมก็ชอบ โอ้โหหน้าปะฉลุเต็มแผ่นอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ